จากที่เราได้พูดถึงเรื่องของทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้านะครับในตอนก่อนหน้านี้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเร็วแสงนะครับที่เราบอกว่า จากทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย มันสามารถจะ แสดงให้เห็นได้ว่า ความเร็วแสงเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน square root มิวศูนย์เอปซิลอนศูนย์นะครับค่าตัวเลขเป็นเท่าไหร่อันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าประเด็นที่สำคัญคือ ไอ้ค่า มิวศูนย์เอปซิลอนศูนย์นี่เป็นค่าคงตัวเพราะฉะนั้นทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารวมทั้งแสงเนี่ยนะครับจะเคลื่อนที่โดยที่มี อัตราเร็วคงตัวนะ คำถามคือไอ้ค่านี้เนี่ย มันเทียบกับกรอบอ้างอิงอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดแล้วว่าเมื่อเราจะอธิบายการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับเราจะต้องระบุกรอบอ้างอิงเพราะว่าในกรอบอ้างอิงที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมองเห็นการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันโดยเฉพาะยิ่งถ้ากรอบอ้างอิงที่เคลื่อนที่สัมพัทธ์กันเนี่ยนะครับแล้ววัดความเร็วของการเคลื่อนที่ของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเห็นความเร็วที่ต่างกันเพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีความเร็วเท่านี้ มันขึ้นอยู่กับว่า ถ้าเป็นฟิสิกส์แบบเดิมนะครับเป็นแบบกลศาสตร์แบบเดิมเนี่ย <coughs> มันจะต้องระบุหรือมันจะต้องขึ้นอยู่กับว่าเรากำลัง อธิบายความเร็วของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเทียบกับกรอบอ้างอิงอะไรนะครับซึ่งมันก็เกิดแนวความคิดหรือสมมติฐานอันหนึ่งที่เราเรียกว่าสมมติฐานอีเทอร์นะครับที่บอกว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเคลื่อนที่ในตัวกลางพิเศษอันหนึ่งซึ่งอยู่นิ่งสมบูรณ์เราถือว่ากรอบอ้างอิงที่ เทียบกับอีเทอร์เนี่ยคือกรอบอ้างอิงที่เป็นกรอบอ้างอิงเฉื่อยสมบูรณ์ก็คืออยู่นิ่งสมบูรณ์เมื่อเทียบกับกรอบอ้างอิงอื่น นะครับ แล้วความเร็วแสงหรือความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะมีค่าเท่ากับค่านี้เนี่ย ในกรอบอ้างอิงที่เทียบ อีเทอร์นะครับ แต่ว่า <coughs> มันก็เกิด ประเด็นปัญหาเกิดขึ้นโดยที่คนที่เสนอประเด็นปัญหานี้ก็คือไอน์สไตน์ที่เราได้พูดไปแล้วนะครับว่าถ้าเราเชื่อว่าแสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับค่า c เนี่ยในกรอบอ้างอิง สมบูรณ์ที่เทียบกับอีเทอร์เนี่ยนั่นหมายความว่าในกรอบอ้างอิงอื่นนะครับ เราอาจจะเห็นแสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วค่าอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วแสง นะครับนั่นหมายความว่าความเร็วสัมพัทธ์ของแสงเทียบกับเรา อาจจะเป็นศูนย์ใช่ไหม ซึ่งไอน์สไตน์ก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะขัดกับหลักสัมพัทธภาพของกาลิเลโอในความหมายที่ว่าเราสามารถจะทำการทดลองนะครับโดยที่ในขณะที่เราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงเนี่ยนะครับแล้วเราสามารถจะบอกได้เลยว่าขณะนี้เรากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เท่ากับแสงเทียบกับตัวอีเทอร์โดยที่ไม่จำเป็นต้องมองออกไปนอกกรอบอ้างอิงเลยเพราะว่า เราสามารถจะดูสมมติว่าเรามีกระจกวางอยู่แล้วแสงวิ่งจากเราไปถึงกระจกเนี่ยแล้วถ้าเกิดตัวเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วแสงเทียบกับอีเทอร์เนี่ย ความเร็วของแสงเทียบกับตัวเราก็เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นแสงก็จะไม่สามารถวิ่งจากตัวเราไปกระทบกระจกแล้วก็ กลับมาที่เราทำให้ภาพของเราบนกระจกหายไปซึ่งอันนี้เราพูดถึงไปในตอนก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งไอน์สไตน์บอกว่า แสดงว่ามันมีข้อยกเว้นเพราะว่าจาก หลักสัมพัทธภาพของกาลิเลโอบอกเราว่า เราไม่สามารถจะทำการทดลองเชิงกลใดๆที่บอกว่าตัวเราหรือกรอบอ้างอิงของเราเนี่ยอยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่เทียบกับกรอบอ้างอิงอื่นจนกว่าเราจะมองออกไปด้านนอกกรอบอ้างอิงของเรา แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่าเราอาจจะทำการทดลอง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วเราไม่จำเป็นต้องมองออกไปนอก กรอบอ้างอิงของเราก็สามารถจะบอกได้ว่าตอนนี้เรากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เท่ากับความเร็วแสงเทียบกับกรอบอ้างอิงของอีเทอร์นะครับ ซึ่งไอน์สไตน์บอก มันทำให้กฎทางฟิสิกส์มันมีความแตกต่างระหว่าง กฎทางกลศาสตร์กับกฎทาง แม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งไอน์สไตน์ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันกลายเป็นว่า มันหลักการอย่างที่บอกนะครับคราวที่แล้วเราก็พูดไปแล้วว่าไอ้รายละเอียดของปรากฏการณ์เนี่ยมันต่างกันแน่นอนเรื่องของไฟฟ้ากับเรื่องกลศาสตร์มันต่างกันแต่ว่า กรอบหรือหลักการใหญ่ๆเนี่ยมันไม่น่าจะต่างกัน นะไม่งั้นเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าในอนาคตเราจะพบอะไรที่เป็นข้อยกเว้นหรือข้อแตกต่างอีกนะครับเพราะฉะนั้นไอน์สไตน์ไม่เชื่อ ไอน์สไตน์เชื่อว่าเราไม่สามารถจะทำการทดลองในลักษณะนี้เพื่อบอกการเคลื่อนที่ ของตัวเราได้นะครับ ตรงจุดนี้ ไอน์สไตน์ก็มองว่ามันจะต้องมีการปรับแนวความคิดอะไรบางอย่าง นะครับคือต้องปรับปรุงแนวความคิดที่เกี่ยวข้องกับกลศาสตร์เพื่อที่จะมาเชื่อมกับ ทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นจุดกำเนิดของ สิ่งที่ทุกวันนี้เราเรียกว่า ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า Special Theory of Relativity นะครับ ไอน์สไตน์เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับโดยที่ ไอน์สไตน์ตั้งสมมติฐานไว้2ข้อแล้วจากสมมติฐาน2ข้อนี้นะครับมันนำไปสู่ผลต่างๆมากมายซึ่งเราจะพูดถึง ใน ส่วนต่อจากตรงนี้ต่อไปซึ่งจะเป็นประเด็นของเรื่องของทฤษฎีสัมพัทธภาพ นะครับ ทีนี้ ตัวหลักการพื้นฐานของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษคืออะไรมันมีหลักการอยู่2ข้อนะครับมี principle อยู่2ข้อ นะ ข้อที่1บอกว่า เราบอกว่า กฎ ทาง ฟิสิกส์ นะครับ จะ มี รูปแบบ เดียวกัน ใน ทุก กรอบเฉื่อย นะครับกฎทางฟิสิกส์จะมีรูปแบบเดียวกันในทุกกรอบเฉื่อย ตรงนี้จะคล้ายๆกับ หลัก สัมพัทธภาพของกาลิเลโอ นะครับ ในหลักสัมพัทธภาพของกาลิเลโอบอกว่าถ้าเกิดกรอบเฉื่อย มีกรอบเฉื่อย2กรอบเฉื่อยนะครับ เราจะพบว่ากฎ การเคลื่อนที่ของนิวตันจะ ใช้ได้เหมือนกันใน2กรอบเฉื่อยนั้นก็คือ โดยเฉพาะยิ่งกฎข้อที่2คือ F เท่ากับ ma เหมือนกันหมดใน2กรอบเฉื่อยนั้นก็คือกฎทางกลศาสตร์มีรูปแบบเดียวกันในทุกกรอบเฉื่อย ไอน์สไตน์ขยายแนวความคิดนี้โดยบอกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะ กฎ ทางกลศาสตร์เท่านั้นแต่ รวมไปถึงกฎทางฟิสิกส์ทุกอย่างนะครับถ้าเรามีกรอบเฉื่อย2กรอบเฉื่อยซึ่งอาจจะเคลื่อนที่สัมผัสกันเนี่ยนะครับ เวลาเราเขียนกฎทางฟิสิกส์ใดๆเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในรูปแบบเดียวกัน นะครับซึ่ง ไอน์สไตน์ ต้องการจะโยงไปถึงทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าว่าตัวทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าเองเนี่ยนะครับก็จะต้องมีรูปแบบเดียวกัน ใน ทุกๆกรอบเฉื่อย ประเด็นที่สำคัญ มันจะโยงไปถึงหลักการข้อที่2นะครับก็คือ ข้อที่2บอกว่า ความเร็วแสง มี ค่า คงตัว เท่ากัน หมด นะครับ ใน ทุก กรอบเฉื่อย นะครับ ก็คือ จากกฎข้อที่1จากหลักข้อที่1บอกว่ากฎทางฟิสิกส์จะมีรูปแบบเดียวกันในทุกกรอบเฉื่อย เพราะฉะนั้นสมการของแม็กซ์เวลล์ก็จะต้องมีรูปแบบเดียวกันในทุกกรอบเฉื่อย เมื่อสมการของแม็กซ์เวลล์มีรูปแบบเดียวกันในทุกกรอบเฉื่อย คำทำนายของสมการของแม็กซ์เวลล์ที่บอกว่าแสงมีความเร็วเท่ากับเศษ1ส่วน square root มิว0 epsilon 0ก็จะต้องเหมือนกันในทุกกรอบเฉื่อยนั่นหมายความว่าผู้สังเกตทุกคนในทุกกรอบเฉื่อยเมื่อวัดความเร็วแสงแล้วจะต้องมีค่าได้เท่ากับเศษ1ส่วน square root มิว0 epsilon 0เท่ากันหมด โดยที่ไม่เกี่ยวกับว่ากรอบเฉื่อยนั้นเคลื่อนที่ ด้วยความเร็วสัมพัทธ์กันอย่างไรนะครับตรงนี้ก็จะตอบประเด็นของไอน์สไตน์ที่เราพูดถึงมาก่อนหน้านี้ว่าแม้เราจะอยู่ในกรอบอ้างอิงที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วแสงเทียบกับกรอบ กรอบอ้างอิงอะไรสักอย่างหนึ่งนะอาจจะเรียกว่าเทียบกับอีเทอร์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราวัดความเร็วแสงเทียบกับกรอบอ้างอิงของเราเราก็จะยังคงได้ความเร็วแสงเท่ากับเศษ1ส่วน square root มิว0 epsilon 0อยู่ นะครับ ไม่ความเร็วแสงไม่ได้เป็นปริมาณสัมพัทธ์แต่จะมีค่าเท่ากันหมดสำหรับผู้สังเกตทุกคน แล้วมากไปกว่านั้นก็คือ ถ้ามีผู้สังเกตอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างนอก แล้วมองไปที่ แสงที่เกิดขึ้นตรงนี้เขาก็จะวัดความเร็วแสงตรงนี้ได้ความเร็วเท่ากับเศษ1ส่วน square root มิว0 epsilon 0ด้วย นะครับเพราะว่ารูปแบบของกฎ ทางฟิสิกส์ซึ่งรวมถึงกฎทางแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย มันมีรูปแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะเห็นรูปแบบของการกระจายตัวของสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กตรงนี้เนี่ยในรูปแบบเดียวกับที่คนที่อยู่ในกรอบอ้างอิงนี้เห็นนะครับก็คือเป็นไปตามสมการของแม็กซ์เวลล์ เหมือนกันนะครับซึ่งหมายความว่าเขาก็จะเห็นแสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันกับคนที่อยู่ในกรอบอ้างอิงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหลักง่ายๆนะดูเหมือนง่ายๆนะครับสองข้อเท่านั้นแต่จากตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั้งหมด นะครับ <coughs> ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ย นะ ในหนังสือ หลายเล่มนะครับแทบจะทุกเล่มเลยเนี่ยเมื่อก่อนที่จะพูดถึงจุดนี้เนี่ยนะครับเขามักจะพูดถึง การทดลองที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการทดลองที่เราเรียกว่า ไมเคิลสัน มอเร่ นะครับคือการทดลองของไมเคิลสันกับมอเร่นะครับ ที่ พยายามจะวัดความเร็วแสงสัมพัทธ์กับ ผู้สังเกตที่เคลื่อนที่ อยู่ในโลกโดยที่เขาตั้งสมมติฐานว่า มันมีอีเทอร์อยู่นะครับอีเทอร์อยู่ในอวกาศอยู่ในจักรวาลนี้อยู่ในเอกภพซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้กับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่แล้วเมื่อโลกเคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในอีเทอร์นะมันก็เหมือนกับ ผู้สังเกตคนนี้ที่เคลื่อนที่เข้าไปในอีเทอร์ซึ่ง ถ้าคิดตามแนวของการแปลงแบบกาลิเลียนสิ่งที่เราจะพบก็คือ ผู้สังเกตที่อยู่บนโลก ที่กำลังเคลื่อนที่เข้าไปในอีเทอร์เนี่ยจะวัดความเร็วแสงได้ไม่เท่ากับผู้สังเกตที่อยู่นิ่งเทียบกับอีเทอร์มันจะต้องมีความแตกต่างกันแต่เนื่องจากว่าแสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากนะโดยประมาณเท่ากับ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เคลื่อนที่เร็วจนใกล้เคียงความเร็วแสงเนี่ยความแตกต่างนี้มันจะสังเกตได้ยากเพราะฉะนั้น ไมเคิลสัน นะซึ่งต่อมามอเล่มาช่วยงานด้วยเนี่ยนะครับเขาก็เลยสร้างการทดลองอันหนึ่งโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Michelson interferometer นะครับ Michelson interferometer ที่จะตรวจวัดนะการเปลี่ยนแปลงของความเร็วแสงที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของโลกสัมพัทธ์กับอีเทอร์นะครับ ปรากฏว่า เขาไม่สามารถจะวัด ความแตกต่างตรงนี้ได้ นะครับ การทดลองล้มเหลวนะและต้องสรุปว่าเครื่องมือซึ่ง ออกแบบมาอย่างดีมากปัจจุบันนี้เราก็ยังใช้ Michelson interferometer ในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะยิ่งการวัด ความยาวโดยละเอียดเนี่ย ก็ยังใช้อยู่นะครับแต่ปรากฏว่าด้วยเครื่องมือที่ออกแบบมาโดยละเอียดมากตรงนี้เนี่ยนะครับมันไม่สามารถจะวัด ความแตกต่างของความเร็วแสงที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของโลกเทียบกับอีเทอร์ได้สรุปว่า เราไม่สามารถจะ ตรวจวัดผลตรงนี้ได้ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ไมเคิลสันได้รับรางวัลโนเบลจาก ความพยายามนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าหนังสือหลายเล่มจะพูดถึงเรื่องของไมเคิลสันการทดลองของไมเคิลสันกับมอร์เล่แล้วก็ชี้เห็นว่ามันเป็นการทดลองที่ ทำให้เราจำเป็นต้องยอมรับว่า แสง ความเร็วแสงเนี่ยไม่ว่าจะวัดโดยผู้สังเกตคนไหนเนี่ย จะเคลื่อนที่สัมพัทธ์เป็นยังไงเนี่ยจะวัดได้ความเร็วเท่ากับค่า c เสมอนะครับ แต่ว่า ในทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเรา พบว่าตอนที่ไอน์สไตน์ นำเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงการทดลองของไมเคิลสันกับมอร์เล่เลยนะครับแล้วก็มีนักประวัติศาสตร์ บางคนนะครับ ตั้งข้อสังเกตว่าไอน์สไตน์อาจจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการทดลองของไมเคิลสันกับมอร์เล่เลยซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่า ตัวไอน์สไตน์เองเนี่ยนะครับไม่ค่อยสนใจเรื่องของ การทดลองเท่าไหร่นัก นะครับเวลาเขาทำการทดลองเขาจะทำการทดลองที่เขาเรียกว่า thought experiment คือการทดลองในหัวนะโดยใช้ตรรกะแต่การทดลองจริงเนี่ยไม่ใช่ประเด็นที่ ไอน์สไตน์สนใจ มีหลายครั้งที่ เมื่อทฤษฎีของเขาขัดแย้งกับการทดลองเขาเชื่อว่าการทดลองผิด นะแต่เขามองว่าถ้าเกิดตัวทฤษฎีเนี่ยมันมีความสมบูรณ์ในเชิงตรรกะเนี่ยมันจะ ถูกต้องมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของการพัฒนาทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยเท่าที่มีหลักฐานอยู่ตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องการทดลองของไมเคิลสันกับมอร์เล่ นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่เสริมกันนะก็คือมีการทดลองยืนยันว่าความเร็วแสงเนี่ยมีค่าคงตัวสำหรับผู้สังเกตทุกคนนะ มันไม่มีกรอบอ้างอิง สมบูรณ์ หรือที่เราเรียกว่าตัวกลางที่อยู่นิ่งสมบูรณ์หรืออีเทอร์ ซึ่งอีเทอร์อาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวกลางที่อยู่นิ่งสมบูรณ์แน่นอน นะมันก็ถ้ามีมันก็คือแค่ กรอบเฉื่อยอันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ในที่นี้เราจะไม่ เรียงลำดับมาโดยผ่าน แนวความคิดของไมเคิลสันการทดลองของไมเคิลสันกับมอร์เล่แต่ว่าเดี๋ยวตอนหลังถ้ามีจังหวะอาจจะพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติม แต่จะเน้นว่าไอน์สไตน์ได้สร้างทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของเขาขึ้นมาจากความพยายามที่จะแก้ความขัดแย้งของทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้ากับทฤษฎีกลศาสตร์แบบเดิม นะครับ โดยความพยายามนี้ จะทำโดยการปรับแนวความคิดของ อวกาศและเวลาหรือ space and time อย่างที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับหลัก 2 ข้อนี้นะครับ และการปรับตรงนี้นำไปสู่ผลที่ มันแปลกประหลาดใน ความรู้สึกของ สามัญสำนึก แต่มันได้รับการยืนยันจากผลการทดลองมาแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเริ่มมาดูว่าเพื่อ ที่จะให้เป็นไปตามหลัก 2 ข้อนี้ของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเนี่ย เราจะต้องปรับแนวความคิดของเวลา แล้วก็ อวกาศนะ time and space อย่างไรบ้างนะครับ